ไม่แล้วเป็นวงที่ท่าเต้นเก็บ beat เยอะมาก
หนึ่งจังหวะเต้นไปแล้วหลายท่า
เออ
ไม่สามารถนับได้ว่ากี่ท่า ไม่ได้หลอกแค่ไม่ได้บอก ก็ไม่ได้หลอกแค่บอกไม่หมด
ก็ไม่ได้หรอก
โอ้ดีดีมากเลย
ตากล้องยังอยู่ดีไหมอ่ะ ชื่นชม costume วงนี้นะ ไม่ว่าจะงานแบบงานไหนอ่ะ
จริงจริง
ทุกอีเวนต์ชุดสวยหมด
กลับมาอีกแล้วเหมือนเพิ่งถ่ายคลิปที่แล้วเมื่อกี้เอง
กลับมาอีกแล้ว กันก็ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Jib&Mint ช่วง Take a Break ค่ะ โอ้แรปมาก
โอ้แรปมาก
เพราะว่าอะไร เพราะว่าแบตเหลือน้อยจ้ะ
ขอโทษได้ปะ
ทำเวลาจ้ะ วันนี้เราจะมา reaction 3 เพลง
เรียกว่าเป็น2 girl group แล้วก็1ศิลปินเดี่ยวก็จะมี PRETZELLE
PRETZELLE PiXXiE น้อง BENZKHAOKHWAN
อ่ะเราจะไม่เสียเวลาเพราะว่า
ไปเริ่มที่ PRETZELLE ค่ะ จะเป็นให้ได้เลย ซึ่งตอนนี้เหลือ member 3 คน เพราะว่าจะให้กำลังใจน้องต่อไป
ใช่ก็จะเป็นให้ได้เลยเพราะว่า I'm ready แล้วนี่
ไปเลยค่ะ
อ่ะ
แต่นี้ว่า PRETZELLE เป็นวงที่ character ชัด หมายถึง character วง
อืม
เฮ้ยเฮ้ยเธอไอ้เต้าน่ารักน่า
อุ้ยชุดแต่งชุดนี้น่ารัก
น่ารักเนอะ
แฟนแล้วยังว่า
อยากให้น้อง mass มากเลยอะรู้สึกว่าแบบ
แต่น้องก็เพลง mass เยอะนะเพลงแบบเพลงดังเยอะอะ
แต่อยากให้ mass กว่านี้
ก็ไม่ค่อยว่างเท่าไรเอางี้ละ
งานดีทุกเพลงอะ
อืม
อาจจะเป็นวันจันทร์หรือวันอังคาร I'm ready for you พุธไม่
เฮ้ยอันนี้ดี
น่ารักนะ
ก็ไปอยู่แล้ว
โหสวยมาก
พฤหัสหรือศุกร์ก็ได้จะเสาร์ก็ชัวร์ continue ให้เธอได้ทั้งอาทิตย์เลย I'm ready
ไอ้ยาอ๋
อ๋อ
จะเป็นให้ได้เลยคนที่เธอเรียกว่าที่รักจะเป็นให้
อ
สปอนเซอร์
ได้เลยคนที่เธอชอบจนใจ spark ก็จะทัก keep continue ต่อ energy ฉันมีไม่ท้อหรอกถ้าเธอชอบอะไรแค่บอกมา
โหน่ารักอ่ะ
I'm ready จะเป็นให้ได้เลย
นี่รู้สึกว่าเพลงเนี้ยเป็นวงที่ทำเพลงเร็วแล้วน่ารักมาก
แล้วทำติดหูนะ
ใช่
เพลงติดหู
แบบนี้มีใจบ้างแล้วป่ะจะ spark แล้วคบเลยได้ป่ะอยู่คนเดียวถ้ามันเหงาเหงา Just call me out
ไม่แล้วเป็นวงที่ท่าเต้นเก็บ beat เยอะมาก
หนึ่งจังหวะเต้นไปแล้วหลายท่า
เออ
ไม่สามารถนับได้ว่ากี่ท่า
ฉันมีแถวยาวนะ All my ladies, are you ready? ไปต่อไม่หยุดซ่าสนุก go let's party ฉันน่ะรู้ว่าเธอไม่ยอมปัจจัยฉันง่ายๆแต่ฉันมี energy ทำให้เต็มที่วันที่เธอ on อาจจะเป็นวันจันทร์หรือวันอังคาร
จะเป็นคลิปที่เสียงกวนเยอะนิดนึงนะ
พุธไม่ว่างแต่เธอโทรมาก็ไปอยู่แล้วแต่พฤหัสหรือศุกร์ก็ได้จะเสาร์ก็ชัวร์
เพลงนี้ดีนะเนี่ยแบบติดหูอะ
อืม
สามารถเอาจันทร์พุธพฤหัสศุกร์ จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์มาอยู่ด้วยกันได้
จะเป็นให้ได้เลยคนที่เธอเรียกว่าที่รักจะเป็นให้ได้เลยคนที่เธอชอบจนใจ
เก่ง
spark ก็จะทัก keep continue ต่อ energy ฉันมีไม่ท้อหร ถ้าเธอชอบอะไรแค่บอกมา I'm ready จะเป็นให้ได้เลยคนที่เธอเรียก my lady จะทำให้ใจเต้นรัวจนต้องเรียกฉัน
โอ้โหสปอนเซอร์รักตายเลยอ่ะ
เออสปอนเซอร์
ตอนนี้มีใจบ้างแล้ว
<chuckles> ฉ่ำ หรืออันนี้เป็นเพลงสปอนเซอร์เหมือนแบบเป็นเพลงโปรโมทสปอน
จะ spark แล้วคบเลยได้เปล่า อยู่คนเดียวเธอมันเหงา
สินค้าอะไร
Just call
แต่ฉันเป็นสปอนเซอร์ฉันก็รักนะ
ladies, are you ready?
แต่ว่ามันก็ไม่ได้ติดหูนะ
Ready, ready, ready.
หมายถึง Ready เหรอ
Hey my ladies, are you ready?
ไม่แบบ มันไม่ได้รู้สึกว่าเป็นเพลงถ้าไม่ได้เห็นตัวเห็นสินค้า
อืม
ไม่ได้รู้สึกว่าเป็นเพลงโปรโมทสปอนเซอร์
อืม
ไม่ได้เป็นเพลงรู้สึกว่าเป็นเพลงโปรโมทสินค้า
รู้สึกว่าไม่ได้ยัดเยียดเกินไปมันเข้ากับ แบบเนื้อเพลงทั้งหมด
เออ
อุ๊ยแต่นี้เพิ่งรู้ว่าแบบ Lady มีแบบสีชมพูสีขิง
ก็ถือว่าโฆษณาได้ดี
เออเพราะภาพจำฉันคือขวดแก้วสีแดง หมายถึงน้ำข้างในสีแดง
อ่า
อืมแล้วก็อร่อยด้วยนะ
เออแต่ถือว่าเป็นเพลงที่จบไม่รู้ตัวนะฟังเพลินแล้วก็
เออ จะเป็นให้ได้เลย
ดูสินค้าเพลินอยู่
อืม
<chuckles> สปอนเซอร์น่าจะรัก
เราไปต่อที่เพลงที่สองเลยไหม
เออไปต่อที่
เพลงที่สองเป็นเพลงของน้องเบคชื่อเพลงว่า
อืม ไม่ได้หลอกแค่ไม่ได้บอกก็ไม่ได้หลอกแค่บอกไม่หมด
ก็ไม่ได้หรอกเราก็เป็นนะ
เออแค่บอกไม่หมดเฉยๆไปแต่อันเนี้ยเราบอกหมดเลยนะเราบอกอะไรบ้างไปดูเลย
เออ ไปค่ะ
บาร์บี้
How to make it love
บาร์บี้
ฉันต้องเซ็งหรือเปล่า
แต่น้องก็ เออน้องเหมือนบาร์บี้เหมือนกันนะ
Baby หรือต้องทำเป็นเศร้า งั้นเด ช่วยเลือกมาให้หนึ่ง วิธี
อุ้ยน้องตุ๊กตามากเลยเนาะ
ฉันพร้อมทำทุกอย่างเพื่อไม่ให้เธอผิดหวังนะ
เออ
อุ้ยน่ารักอ่ะ
หูชุดน่ารัก
ที่ไม่ใช่ฉัน ฉันก็มีเหมือนกัน
อุ๊ย production น่ารักนะเนี่ย
เธอจะตามไม่ทันก็เธอจะใช่แต่ฉันเจ้าชู้ ก็เธอนะ เป็นแฟนฉันคนที่เท่าไรฉันก็ไม่รู้ เธอเลือกคนนี้หรือว่าแอบมีคนนั้นไม่จำเป็นต้องบอกฉันไม่รู้สึกมีปัญหา
ฉันรู้สึกว่าสำเนียงการตวัดเสียงคล้ายๆคล้ายๆ
กับเรื่องเขาถ้าเธอเกิดแอบสงสัยเขาสำคัญกว่าเธอไหม
สไตล์คล้ายๆหวาย
อืม
สไตล์คล้ายๆเพลงหวาย
อุ้ยสวยนะอันเนี้ย
เขาไม่ไหวจะเป็นไรไหมถ้าฉันชอบเขามากกว่าเธอ
มันน่าหมั่นเขี้ยวอ่ะจริตน้องอ่ะ
เข้าใจใช่ไหมก็แบบว่าฉันแค่ไม่ได้หลอกแต่ว่าฉันแค่ไม่ได้บอก
รู้สึกไหม แบบ
อืม
มีความแบบคล้ายคล้ายหวายนิดนึง
เสียงแข็งแรงอ่ะ
อืม แต่ว่า ก็ไม่ได้เหมือนแบบนู่นนะก็แบบมีเอกลักษณ์ของตัวเอง
ไม่มีไม่จะมีเขาก็คิดดูแต่คิดดีๆไอ้หนูระวัง just sad
โหพอใส่ชุดดำแล้วแซ่บมาก
อืม
ฉันว่าน้องมีความน่ารักแล้วก็เซ็กซี่นะในเวลาเดียวกัน
มันมีความยายตัวแสบอ่ะ มันมีความยายตัวแสบยายตัวดีเนาะ
เออจริง เป็นคนที่แบบ sex appeal สูงอะ เพราะว่าแบบ น่ารักแล้วก็เซ็กซี่ แล้ว mix กันลงตัว
โหแบบแล้วพอใส่สีชมพูตุ๊กตามากอ่ะ
อืม
โอ้สวย
โอ้โห
ขนลุก ผมตรงสวยมาก โอ้
โหดีดีมากเลยอะ
ตากล้องยังอยู่ดีไหมอ่ะ
<laughs>
อุ้ยผมตรงดีมาก
โห
โหแล้วเต้น นี่ด้วยนะแบบ
แล้วเวลาทำปากบึนอะมันแบบน่าหยิกอะ
นะ โอ้ อุ้ยผมตรงสวยมากเลยอ่ะ
เป็นคนที่ sex appeal สูงมาก
โหน่ารัก
โห โอ้โห จังหวะนี้ตายนะ
อุ้ยผมตรงคือสวยมาก
โอ้โห
โอ้โหสวยจริง
สวยแบบอ๋อ
visual T-pop ป่ะ
เออ
มันมีความ visual T-pop ป่ะ
มันให้ feel แบบว่าไอเนี่ย sex appeal สูงอะแบบในครบในคนเดียวเครื่องครบเครื่อง
มันเป็นยายตัวดีอ่ะ
เออจริง
บอกไม่ถูกคือมันไม่ใช่แบบมันจะไม่ใช่เซ็กซี่แบบผู้ใหญ่อ่ะแต่มันจะมีความแบบยายตัวแก่นเอออาจจะเพราะน้องแบบมีแก้ม
แสบซนอ่ะเออในนั้นด้วย แล้วเพลง
มันเลยแบบ
จริตแบบโอ้ชอบจริต
เอออุ๊ยผมตรงสวยมากบ้าไปแล้ว
เออ อันนี้ก็คือเพลงต่อไปก็คือจะเป็นจริตอีกเหมือนกันเจ้าแม่แห่งจริตเออเจ้าแม่แห่งการ
ใช่เจ้าแม่ inner
จิกกล้องกล้องแตก
อุ้ยแต่ว่าแบบวงน้องไปไกลมาก
เออจริง
เหมือนก็เพิ่งไปจีนมาใช่ไหมแบบ
ชื่อเพลงออกเสียงว่าอะไร
เอาเป็นว่าไปดูเพลงใหม่ของ PiXXiE นะคะ
ไปจ้ะ
ไปค่ะ
เห็นว่าอุ๊ยเออเห็นว่าแบบใส่จิวปากทุกคนเลย
ขอโทษนะมองมาทางนี้ไม่ทราบว่าเธอต้องการอะไร ดูทรงก็รู้ว่าเธอน่ะกำลัง
มาเบล
แน่นอนอยู่แล้วอะ
หวังอะไรใช่ไหม Are you lonely? Chill chill baby take it easy ถ้าเหงาก็เชิญ
แล้วอิงโกะคือโตทันพี่แล้วอะ
ถ้ามีอะไรมาคุยกันตรงนี้
จริงจริง เหมือนเขาโตทันกันหมดแล้วอะ
ให้เธอ ฉันก็รู้ว่าเธอคิดอะไรนะ Hey hey
แม่คุณเอ๋ย
ฉันว่าเรามาเคลียร์กันไปเลยป่ะ
แล้ววงเนี้ยดีตรงที่แบบ
ฉันก็ชอบเธอนะพูด
เพลงพอร้องตามจังหวะ แต่ว่าการออกเสียงเขาชัดทุกคำ
เธออย่าเพิ่งเข้าใจฉั
โอ้โหอิงโกะเหรอ
เออ
หนูโตเร็วมากลูก
เรียกว่าแต่ปล่อยเธอไปคงจะน่าเสียดาย
โอ้โหอิงโกะ
Character วงชัดมากเลยอุ้ยสวยเนาะ ชื่นชม costume วงนี้นะ ไม่ว่าจะงานแบบงานไหนอะทุกอีเวนต์ชุดสวยหมด
จริงจริง
Cause I'm a bad girl.
แล้วมุมกล้องเขาแบบ ยืนหนึ่งตลอดเลยนะ
Production ดี เพลงดีเด็กดี
I wanna know who you are เธอเป็นคนยังไงลองมาจอยลองมาจอย
โอ้โห
ล้ำมากค่ะ
ฉันว่าเราเข้ากันได้ดี We got chemistry if you
แล้วเหมาะกับน้องนะ
เออ
มันดูเป็นอะไรที่ไม่ได้อยู่ในชีวิตประจำวันแต่เหมาะ
หน้าน้องแบบ
for me boy เข้ามาดิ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 ใกล้อีกนิด We'll start to freak now
หน้าเก๋มากจริงอุ้ยตายแล้ว
ตาย หุยดูเอวแบบตอนน้องแบบ โค้งเงี้ย มือฉันยังโค้งได้ไม่เท่าเอวน้องเลย
Get
โอ้โหอยู่ใน
go. Are you a good boy? 'Cause I'm a bad girl. Your lips, my lips, your lips fit my lips. Your
ดี
my lips. Come on, let's FEAT. บรรยากาศเข้าถึง
แล้วเป็นวงที่เหมาะนะเหมาะกับคอนเซปต์แบบ ให้ feel เหมือนมูนะ
เขาวางคอนเซ็ปต์ดีเนาะ
เออ
Get set go.
ว้าว
ว้าว
A good boy. 'Cause I'm a
โคตรสวย
กับ costume อะ
Your lips fit my lips. Your lips, my lips. Come on, let's FEAT.
โอ้โหฟาดไปเลยจ้ะแม่
โหแล้วชุดน้องที่น้องใส่อะไม่ใช่ทุกคนจะใส่ได้นะ
Your lips, fit my lips.
คือทุกคนใส่ได้ <laughs> แต่ว่า
Come on, let's FEAT.
โอ้โห โอ้โห
โอ้โห
โอ้โหไปละกี่รอบ
โอ้โห
โคตรดี
ขอบคุณที่ขยันดันบาร์
เออโคตรดีจอสลัด
inner ดีดี
จอสลัดจึ้งจึ้งมี
แหม่ มันเป็นหน้าเป็นตา
<laughs> มันเลิศนะมันเป็นตาเลิศตาแซ่บตาคัก
โอ้โห สวยมากอูอิงโกะโตเร็วมากเลยอะ
จริงๆโตแบบ
คือเราเห็นพัฒนาการความโตของน้องมาเรื่อยๆแหละแต่แบบ
จากตอนแรกแบบว่าน่ารักเป็นแบบดูเป็นน้องน้อยในวงที่แบบน่ารักน่ารักอะไรเงี้ย
เออส่วนมาเบลนี่ไม่ต้องพูดถึง inner คือมาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
วันนี้เรียกว่าแบบว่าเหมือนโตเป็นสาวแล้วทุกคน
โอ้โห ใช่ใช่
อ่ะ
โอเคจบไปแล้วของวงสาวสาวสาว
จบไปแล้ว สาวสาวสาว
สาวสาวสาวสาม MV
สาวสาวที่โตแล้วเหมือนเลี้ยงลูกได้โตแล้วใช่
อยากให้ TPOP แบบว่ามี stage เยอะๆเหมือนกันเนาะเพราะรู้สึกว่า
ก็มีนะเนี่ยเอ็มไทยเขาดาว
เราค่อนข้างเหมือนพร้อมเหมือนกันนะเด็กๆอ่ะ
เออเออ
ขาดแค่ผู้สนับสนุน
เอ๊ะ
เอาเป็นว่าฝากช่องด้วยแล้วก็ฝากน้องๆ TPOP ทั้งหมด
อืม
ดูเป็นคนดีมาก
ฝากช่อง Jib&Mint ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เจอกันใหม่คลิปหน้า
บ๊ายบาย
บ๊ายบายดูไลฟ์เยอะใหญ่ปะไปเลย
<laughs> แบตจะหมด
บ๊ายบาย